ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวดินพาเฮ็ดพาสร้าง เปิดโลกทัศน์แห่งการเรียนรู้งานไม้ไปกับหนุ่มชาวดินนะครับ มื้อนี้นะครับหนุ่มชาวดินจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการเตรียมไม้นะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการแนะนำวิธีการไสไม้แบบใดนะครับนี่บ่ให้ไม้หน้าล้มนะครับ สังเกตนะครับ ไม้ที่เฮาทำการไสนะครับ มันจะมีเขาเรียกว่าอาการมันหน้าล้มนะครับหน้าเอียงแม่นบ่ครับนะครับบ่ได้ฉากนะครับ จะเป็นปัญหามากสำหรับช่างมือใหม่นะครับ ที่บ่ทันได้มีความชำนาญในการไสกบนะครับ มื้อนี้นะครับหนุ่มชาวดินสิมาแนะนำวิธีนะครับ ว่าไสแบบใดแต่งไม้แบบใด หลังจากที่เฮาการไสการแต่งแล้วหน้าไม้จะบ่ล้มนะครับ ปกติแล้วนะครับ การแต่งหน้าไม้หน้าหนึ่งนะครับบ่ว่าท่านจะมีเครื่องรีดหรือว่าบ่มีเครื่องรีดมีเฉพาะกบไฟฟ้านะครับ หลักการสำคัญเราต้องแต่งไม้ ตรงมุมฉากนี่ครับ90องศานี่ให้ได้ฉากนะครับนี่ครับ ปกติแล้วบางท่านมีเครื่องชิดอาจจะใช้เครื่องชิดนะครับ ในการทำให้ได้ฉากนะครับ ถ้าท่านใดบ่มีเครื่องชิดนะครับ อาจจะมีการไสนะครับ อันนี้ในกรณีที่หนุ่มชาวดิน แนะนำแบบว่าบ่มีเครื่องชิดไม้นะครับ มีหลักการแบบใดมาเบิ่งกันนะครับ ขั้นแรกนะครับเราจะทำการไสตามปกติครับ คือจุดประสงค์การไสรอบนี้นะครับ ต้องการให้มีความตรงเฉยๆนะครับ ความเอียงบ่เอียงถ้าได้เช็คนะครับเราจะไสให้หน้าไม้เราตรงซะก่อนนะครับ โดยการใส่กบนะครับ ครับในการไสรอบนี้นะครับบ่ได้คำนึงถึงว่าเอียงบ่เอียงนะครับ แต่ว่าก็สามารถแต่งบ่ให้มันเอียงได้ก็ต้องแต่งว่าบ่ให้มันเอียงครับ แต่ว่าอันนี้ครับ จะเน้นความตรงของสันก่อนนะครับความตรงของสันนะครับ ส่วนความเอียงนะครับ หน้าล้มบ่ล้ม นะครับตอนนี้ก็ยังหน้าล้มอยู่นะครับ ตอนนี้ ผมนะครับยังมีหน้าล้มอยู่นะครับบ่ทันได้ฉากเท่าที่ควรนะครับ หลังจากที่เฮาใส่ตัวนี้ตรงแล้วนะครับ มาเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับ ก็ใส่สันทางนี้ตรงแล้วครับ ทีนี้เราจะมาใส่ทางสันทางข้างหลังนี่นะครับ ให้ตรงคือกันนะครับ ครับหลังจากที่เราแต้มขอบสอง ฝั่งนี้นะครับสันตัวนี้หลังตัวนี้หลังไม้นะครับ กับสันไม้นี่ตรงแล้วนะครับเบิ่งนะครับ ตรงแล้วนะครับ แต่ว่าความฉากนี่ บางเทื่อบางท่านนะครับ อาจจะบ่ได้ฉากนะครับ อาจจะมีการเอียงการล้มของหน้าไม้อยู่นะครับ มาเบิ่งขั้นตอนต่อไปในการแก้ไขว่าบ่ให้หน้ามันล้มนะครับ ครับในเฮาเตรียมเลื่อยนะครับเฮาก็มาเช็คฉากของเลื่อยก่อนนะว่าได้ฉากบ่นะครับ นี่ครับ เลื่อยได้ฉากแล้วนะครับ ก็จะใส่บังใบนะครับ นี่ครับ ตั้งบังใบ มาผ่าให้หน้าไม้เฮาเสมอกันนะครับ โดยเฮาจะอาศัยแท่นเลื่อยนะครับ ตัวนี้กับใบเลื่อยนี่เป็นตัวจัดฉากให้เฮาเลยนะครับ เวลาหลังจากที่เฮาผ่าแล้วนะครับ ไม้เฮาจะได้ฉากเองนะครับ สมมุตินะครับ เฮาต้องการให้หน้าไม้ตัวนี้ตอนที่แต่งเรียบร้อยแล้วอยู่ประมาณ 9 เซนนะครับ แต่ว่าตอนที่เฮาตั้งบังใบทีแรกนะครับ เฮาจะตั้งอยู่ที่ 9.5 นะครับ ครับ หลังจากที่เฮาตั้งใบเลื่อยเรียบร้อยแล้วนะครับ จะทำการผ่าเลยนะครับ ผ่านะครับ โดยจะเอาทางที่เฮาไสเนี่ยเป็นแบบเลยนะครับ แล่นไปตามนี้นะครับ นะครับ หลังจากที่เฮาผ่านะครับ นี่ครับ เหลี่ยมนี่จะเริ่มได้ฉากแล้วนะครับ เพราะว่าเฮาใส่ฉากของเลื่อยนะครับ นี่ครับ ถ้าหากเฮาจะเอาไปรีดไม้ทีนี้ เฮาก็สามารถเอาไปรีดได้เลยนะครับ โดยวางทางนี้ลงเป็นให้ไสฝั่งตรงข้ามนะครับ ให้ใบรีดเครื่องรีดกินฝั่งตรงข้ามนี่นะครับ โดยให้เฮาเอาที่เฮาผ่าเมื่อกี้นะครับ ไปเป็นฐานก่อนครับ วางลงนะครับ แล้วก็รีดไปเลยนะครับ สำหรับท่านไหนนะครับที่บ่มีเครื่องรีดนะครับ สืบเนื่องจากการเฮาไสเที่ยวแรกฝั่งนี้ครับบ่ได้ฉากนะครับ ฝั่งที่เฮาไสเที่ยวแรกนี่สิบ่ได้ฉาก มันจะล้มนะครับ แต่ว่าฝั่งนี้ได้ฉากแล้วนะครับ เฮาก็ต้องมาซอยอีกฝั่งนี้คือกันครับ นะครับ เบิ่งฝั่งที่เฮาไสเมื่อกี้นะครับ ผ่าเมื่อกี้นะครับ ค่อนข้างจะได้ฉากนะครับ นี่ครับ เมื่อฝั่งนี้ได้ฉากแล้ว มันก็ยังมีรอยฟันเลื่อยอยู่นะครับ เฮาจะทำการลบฟันเลื่อยนะครับ โดยการตั้งกบไสผิวเบาๆนะครับ บางๆเลยนะครับ นะครับ เห็นบ่ครับ หลังจากที่เฮาไสลบฟันวงเดือนออกแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างจะได้ฉากนะครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ ค่อนข้างจะได้ฉาก ถึงว่าจะบ่แม่น 100 เปอร์เซ็นต์เท่าเครื่องคิดไม้ แต่ว่าส่ำนี้ถือว่างานผ่านแล้วนะครับ เทียบกับทางเมื่อกี้นะครับ ทางที่นี่ครับ ทางที่ไสทีแรกนะครับ ที่บ่ได้ตั้งใจไส แต่ว่าต้องการแค่เหลี่ยมนั้นตรงนะครับ เบิ่งนะครับ องศานะครับ นั่นครับ สังเกตเห็นบ่ครับ ว่ามันบ่ได้ฉากนะครับ มันล้มอยู่นะครับ ฟันกบ หน้ากบมันล้มอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาเบิ่งแก้ไขปัญหาทางนี้ครับ เมื่อได้ทางนี้ตรงแล้วนะครับเราก็ใช้เลื่อยวงเดือนคือเก่านะครับ ในการผ่านะครับ จะหมายให้เบิ่งนะครับว่านี่คือฝั่งที่เมื่อกี้นี้ที่ทำการไสอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับได้ฉากแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลือฝั่งนี้นะครับ มันจะล้มอยู่นะครับ สังเกตเห็นบ่ครับ มันจะล้มๆอยู่ เดี๋ยวผมจะเอาเลื่อยวงเดือนคือเอาผ่านะครับ มาเบิ่งนะครับ หลังจากที่เมื่อกี้เฮาตั้งเลื่อยไว้นี่แล้วเฮาจะบ่ขยับบังใบเลื่อยนะครับ โดยผมจะประดิษฐ์ตัวนี้ขึ้นมาครับ เอาไม้ฉากเหล็กฉากฮ้างครับ มาแปะกัน 2 อันนะครับ จะมีความหนาอยู่ประมาณ 2 มิลนะครับ มาใส่เลยนะครับ นี่ครับ เราจะทำการผ่าไม้อีกฝั่งหนึ่งครับ ให้มีความตรงคือกันนะครับ โดยกลับด้านไม้นะครับ ฟันเลื่อยนะครับ มันจะกินส่วนที่มันล้มๆออกนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ว่ามีข้อพึงระวัง เราต้องเดินเลื่อยนะครับ เดินเลื่อยเนี่ยให้ช้าลงนะครับ เพราะว่ามันจะแตกนะครับ ตรงนี้นะครับ เลื่อยช้าๆนะครับ เพราะว่าเราจะอาศัยฟันเลื่อยนะครับ กินส่วนที่เอียงๆล้มๆออกนะครับ มาเช็คฉากเบิ่งเนาะครับ นั่นเห็นบ่ครับ ตอนที่เราเลื่อยนะครับ มันค่อนข้างจะได้ฉากนะครับ นี่ครับ ถือว่าก็ใช้ได้นะครับ ฉากประมาณนี้นะครับ มันจะเฮ็ดให้เราทำงานง่ายขึ้นนะครับ ก็มาใส่ลบฟันเลื่อยออกนะครับ ครับ ถ้าผู้ใดมีเครื่องรีดนะครับ ก็สามารถเอาเข้าเครื่องรีดได้เลยนะครับ โดยวางทางนี้ลงนะครับ เดี๋ยวให้เครื่องรีดกินทางนี้นะครับ ถ้าหากท่านไหนนะครับบ่มีเครื่องรีดนะครับ เราก็ต้องมาทำการให้ทางนี้เสมอกันอีกนะครับ โดยการใส่ขอลาก ลากคือเก่าแหละครับ ลากของทางนะครับ เมื่อเราลากขอจะเห็นรอยขอนะครับ เราก็ทำการไสส่วนเกินออกนะครับ หรือถ้าบาง ผมเคยเฮ็ดในคลิปหนึ่งแล้ว ผมจะบ่เอาขอลากนะครับ โดยจะใช้โรเตอร์วิ่งนะครับ โรเตอร์วิ่งมันจะเห็นคล่องชัดกว่านี้นะครับ มาเบิ่งนะครับ ครับ เห็นบ่ หลังจากที่เราเอาเราเตอร์วิ่งนะครับ มันจะเห็นรอยตัวนี้ชัดเจนนะครับ เมื่อเห็นชัดเจนแล้วเราก็สามารถไสส่วนเกินนี้ออกเลยนะครับ นะครับ หลังจากที่เราทำการไสครบสี่ด้านนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างจะได้องศาได้ฉากดีนะครับ ถึงว่าจะบ่แม่น 100% นะครับ แต่ว่าก็ช่วยเฮ็ดให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็เช็คฉากเบิ่งนะครับ ครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัวนี้ครับ นะครับ ถึงว่าก็นิดหน่อยครับ นั่น ถือว่าโอเคเนาะครับ นี่ครับ ครับผม สรุปหลักการง่ายๆ นะครับ เฮาแต่งขอบไม้ให้มัน ไสไม้บ่ให้หน้ามันล้มนะครับ ก็คือใช้หลักการ เฮาไสฝั่งนี้กับฝั่งหลังนี่ให้ตรงก่อนนะครับ เมื่อตรงแล้วเฮาจะได้แนวตรงครับ แต่ว่าบ่ทันได้เน้นว่าเอียงบ่เอียงนะครับ เฮาจะอาศัยแนวนี้ใช้เลื่อยวงเดือนนะครับ ผ่าฝั่งนี้นะครับ โดยเฮาจะอาศัยฐานวงเดือนกับใบวงเดือนนะครับ ที่มันได้ฉากที่แล้วนะครับ ผ่าไปครับ แล้วมันจะได้ฉากเองฝั่งนี้นะครับ เมื่อได้ฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาก็พลิกด้านนะครับ เดี๋ยวเฮามาขยับเลื่อยวงเดือนอีกนะครับ ใส่บังใบเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มาผ่าอีกฝั่งที่เฮาไสเทื่อแรกออกนะครับ เฮาก็จะอาศัยฐานคือเก่าแหละครับ ในการหาฉากนะครับ เมื่อแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม้เฮาก็จะได้ฉากหมดครับ ใกล้เคียง ถือว่าใกล้เคียง ถือว่าใช้ได้นะครับ ประโยชน์ของการทำแบบนี้สามารถเฮ็ดไสบานนะครับ ไสพวกบานประตูนะครับ แต่งเพื่อจะไปประกอบบานประตู หรือพวกเฮ็ดวงกบนะครับ ถ้าได้ความตรง ความเอียง ความตรงประมาณนี้นะ ฉากประมาณนี้นะครับ รับรองว่างานออกมาจะได้ฉากนะครับผม นี่ครับ สำหรับท่านใดที่บ่มีเครื่องรีดเครื่องชิดนะครับ สามารถใช้หลักการนี้ได้นะครับ ครับ สำหรับเทคนิคการไสไม้เฮ็ดจั่งใดบ่ให้หน้าไม้เฮาล้มก็ได้จบแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องชาวดินพาเฮ็ดพาสร้างนะครับ จะได้มีเทคนิคดีๆ เกี่ยวกับงานไม้มานำเสนอนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ